สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ หลังออกกำลังกายเสร็จเรียบร้อยแล้ว วันนี้น้องแบมก็จะมาแบ่งปันการออกกำลังกายไม่ใช้อุปกรณ์ ลดรอบเอว ลดหน้าท้อง น้องแบมเป็นคุณแม่ลูกสอง มีปัญหาพุงหนาต้นขาใหญ่ วันนี้จะพาทุกคนลดไขมันนะคะ พอไขมันลดลง กล้ามเนื้อเพิ่มขึ้น ทำให้สัดส่วนของเราเล็กลงกระชับขึ้นนั่นเอง เอวก็เล็กลง หน้าท้องทุกคนกล้ามท้อง กล้ามท้องวันนี้ก็จะพาออกกำลังกายไม่ใช้อุปกรณ์ แต่เราก็สามารถที่จะมีหุ่นที่ดีได้ ออกง่ายๆที่บ้าน หุ่นก็ดีได้นะคะ ทุกคนค่ะ ก่อนออกกำลังกายทุกครั้งอย่าลืมทานโปรตีนนะคะ ทุกคนเนาะ โปรตีนตัวนี้เป็น high protein นะคะ ทุกคนนี่เลย โปรตีนตัวนี้เป็น high protein นะคะ ทุกคนเป็นโปรตีนสูงนะคะ มีความปลอดภัยมากๆ ด้านสุขภาพและก็การดูแลรูปร่างนะคะ ทานก่อนออกกำลังกายและก็หลังออกกำลังกายนะคะ ทุกคนค่ะเนาะอ่ะไปค่ะ เรามาเริ่มกันที่ท่าแรก ท่าแรกเป็นการลดพุงเร่งด่วนสร้างร่อง 11 ลดรอบเอวนะคะ หน้าท้องกระชับ ลีนมากๆด้วยท่านี้ฝึกเกร็งหน้าท้องไปด้วยนะคะ ทุกคนข้างละ 20 ครั้ง 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 เรามาต่อท่าที่ 2 ลดรอบเอวสร้างร่อง 11 เกร็งหน้าท้องไว้เหมือนเดิม 20 ครั้งเหมือนเดิม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 15 16 17 18 19 20 สองท่านี้ก็คือได้ทั้งเอวแล้วก็ร่อง 11 หน้าท้องกระชับขึ้นนะคะ เราไปต่อท่าที่ 3 ท่าที่ 3 ก็จะเป็นท่าง่ายๆนะคะ ทุกคนท่าที่ 3 ลดรอบเอวนะคะ ลดรอบเอว ลดรอบเอว มาค่ะข้างละ 20 ครั้งเหมือนเดิม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 โอเคค่ะ ทุกคน 3 ท่าไม่ใช้อุปกรณ์ หุ่นก็ดีได้ออกง่ายๆที่บ้าน ทุกคนสามารถเพิ่มจำนวนเซตขึ้นไปได้นะคะ 1 เซต 2 เซต 3 เซต ก่อนออกกำลังกายทุกครั้งเพื่อผลลัพธ์ที่ดีเพื่อประสิทธิภาพที่ดีขึ้น อย่าลืมทานโปรตีนก่อนออกกำลังกายและก็หลังออกกำลังกายด้วยนะคะ